สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับเหมือนเช่นเคยครับผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถา มาฝากทุกๆท่านเหมือนเช่นเคย คาถาบทนี้ชื่อว่าคาถาอัญเชิญเทวดามาคุ้มตัว เป็นคาถาของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นคาถาที่ใช้ในการป้องกันตนเองในขณะที่เดินทางนะครับ หลายๆท่าน เวลาไปทำงานหรือไปธุระ อาจจะต้องมีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางปกติตามถนนหรืออาจจะต้องไปต่างจังหวัดเดินทางผ่านป่าผ่านเขาก็แล้วแต่คาถาบทนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งสามารถใช้ได้ในเรื่องพวกนี้นะครับ ใช้แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยตามข้อมูลที่ได้รับมานะครับ เขาบอกว่าก่อนเดินทางนะครับให้ภาวนาคาถาบทนี้แล้วปฏิบัติตามนี้นะครับก่อนอื่นเลยขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ3ครั้งนะครับ3ภาวนา3จบนะครับ สัทธาเทวมนุสสานังสัทธาเทวมนุสสานังสัทธาเทวมนุสสานังจากนั้นใช้ฝ่ามือลูบตรงหน้าผากผ่านไปบนศีรษะ ไปถึงท้ายทอยนะครับ ใช้ฝ่ามือนะครับใช้ฝ่ามือลูบ ตรงหน้าผาก ผ่านไปบนศีรษะ ไปถึงท้ายทอยนะครับนี่คือขั้นตอนแรกในการที่เราจะออกเดินทางนะครับแล้วก็ท่องตามนี้ภาวนาตามนี้และเมื่อถึงจุดหมายปลายทางนะครับ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วให้ภาวนาว่า พุทโธภควาติ พุทโธภควาติ พุทโธภควาติ3ครั้งนะครับจากนั้นใช้ฝ่ามือตบหัว3ครั้งเบาๆนะครับ ใช้ฝ่ามือตบหัว3ครั้งเบาๆจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับหรือเราอาจจะไม่เห็น ภัยอันตรายใดๆเลยเพราะเราใช้คาถา นะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ เดินทางอยู่บ่อยๆนะครับจริงๆคาถาลักษณะป้องกันภัยในขณะเดินทางนะครับมีมากมายหลายบทหลายคาถานะครับครูบาอาจารย์ท่านก็รักลูกศิษย์เป็นห่วงลูกศิษย์ก็ออกคาถาแบบนี้มาให้ใช้กัน หลายบทหลายคาถาก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะเลือกใช้คาถาบทใดนะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับการใช้คาถาให้เกิดผลนั้นผู้ใช้ต้องมีศีลนะครับต้องถือศีลห้าต้องนับถือศีลต้องถือศีลห้านะครับเป็นอย่างน้อยผู้ใช้ต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ต้องมีสมาธิในการใช้คาถาจิตใจต้องจดจ่ออยู่กับคาถาไม่วอกแวก และผู้ใช้ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับคนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้านะครับต้องถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของเรา ไม่ประพฤติผิดในการผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ จึงเรียกว่า ถือศีลห้าเป็นอย่างน้อยอย่างต่ำนะครับศีลก็มีศีลห้ากับศีลแปดเอาศีลห้าให้ได้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ และต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติ ถูกต้องตามหลักอริยธรรม ตามอริยธรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งามนะครับรวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม นะครับคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลนะครับ เป็นข้อมูลดีๆนะครับเป็นข้อมูลดีๆถ้า ลองใช้ดูแล้วเกิดผลเกิด ประโยชน์อย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์มาแบ่งปันมาแชร์กันข้อมูลกันดูนะครับโอเคครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับบุญรักษาพระคุ้มครองครับสวัสดีครับขอบคุณครับ